วันนี้เรามาวางเพลาลอยให้กับรถ Isuzu All New เป็นตอนเดียวครับ ใช้เพลาลอยของพงทองครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ มี เอ บี เอส เบรกมือสำเร็จใช้จานเบรกเดิมนะครับ สวยงาม สวยวิ่งนะฮะมีเบรกมือนะครับ แล้วก็มี เอ บี เอส สำเร็จเลย เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับ นี่ โอ้โห มี เอ บี เอส นะฮะ เพลาลอยพงทองครับ น่าใช้ น่าใช้มาก นี่ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ ลำนี้จะเป็นเพลาลอยแขน สามสิบสอง นะครับ ใช้เพลาข้างไม่ได้ตัดต่อนะฮะ มี เอ บี เอส ต่อสาย เอ บี เอส ครับ เหนียวทนแข็งแรงแน่นอน ลำนี้จะมีกระทะ เดี๋ยวเราจะเอากระทะล้อที่ลองดูว่าออฟไม่ถ่างสักเท่าไหร่นะครับ ลูกค้าไม่ต้องการล้อล้น แล้วก็ชุดแหนบก็จะเป็นแหนบ ยี่สิบ มิลข้างละ ห้า แผ่นนะครับ แบกน้ำหนักที่ สี่ ตันครึ่ง ได้สบาย ลำนี้ลูกค้าไม่ได้เอาไปใส่งานหนักสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เลือกใช้เพลาลอยเพราะว่าต้องการความปลอดภัย ลำนี้เขาจะไปเปลี่ยนเป็นกระบะเลดใส่คอกเลดด้วย โอ้โห อลังการมากครับคันนี้ฮะ สุดยอด แหนบก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ เราใช้แหนบตรงด้านหน้าดัดโค้งนิดนึงนะครับ เพื่อให้ขึ้นไปรับเพื่อไม่ให้แหนบต่ำ อันนี้ไม่ได้ทำย่อนะครับ ก็คือเป็นทรง standard ไม่ได้ทำย่ออะไร เปลี่ยนตรงเตงเป็นบูทเหล็กอัจจระบีได้นะครับ นะฮะ ทุกๆการถ่ายน้ำมันเครื่องก็อย่าลืมนะฮะ ทุกๆ หนึ่งหมื่นกิโล ก็อาจจะระบีกันครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่แล้วใช้กันยาวเลย ไม่อาจจะระบีเลยมันพังหมดนะครับ ถอดออกก็ถอดยากครับ ถ้าอาจจะระบีไว้นะฮะ ให้มันเยิ้มๆไว้มันก็ดีครับ มันจะได้ไม่สึกหรอง่ายนะครับ ตรงเตงก็เป็นตรงเตงบุตเหล็กอาจจะระบีได้ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ ประมาณนี้ครับ แหนบก็บึบๆเลย ชุดนี้สี่ตันครึ่งใส่ได้แน่นอน แข็งแรง เพลาลอยพงทองครับ จานเบรกเดิม ใช้เบรกเดิมนะครับ ไม่ได้ใช้เบรก L ก็สามารถที่จะใช้ผ้าเบรกของตัวติดรถเรานี่แหละครับ รถเราเป็น สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็ใช้ผ้าเบรกตัวติดรถเขาเลย เอามาใส่เลยนะครับ รถที่ไม่ได้วิ่งขึ้นเขานะครับ ไม่ได้วิ่งลงเขา ผมก็จะแนะนำให้ใส่เพลาลอย ตัวจานเบรกเดิมจะดีกว่านะครับ เพราะว่า มันจะง่ายต่อการดูแลซ่อมบำรุงด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้สิ้นเปลืองผ้าเบรกสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ได้วิ่งขึ้นเขาลงเขานะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารถที่วิ่งขึ้นเขาลงเขานั้น ผมจะแนะนำให้ใส่เป็นเบรก L หรือว่าจานเบรกใหญ่จะดีกว่านะครับ แต่ถ้ารถไม่ได้วิ่งขึ้นเขาก็ใช้แบบนี้ก็ได้ครับ มันจะจบง่ายกว่านะฮะ แล้วก็สวยงามด้วย กระทะลงกระทะล้อก็สามารถที่จะใส่ให้มันหุบเข้าไปข้างในได้ด้วยนะครับ ก็คือไม่ให้ออกจากตัวรถสักเท่าไหร่ ก็จะง่ายขึ้นครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วรอติดตามชมนะฮะ คันนี้ วันนี้ก็มาสวัสดีเพื่อนๆตอนเช้าๆที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ เป็นเพลาลอยใช้เฟืองเดิมนะครับ ชนเฟืองเดิมเลย ชนเฟืองเดิมเข้าไป ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการการติดตั้ง สำหรับการทำย่อก็อาจจะมีการเจาะหูย้ายอย่างเงี้ยนะครับ เจาะหูย้ายทำย่อ หรือไม่ก็ใส่ตรงเตงสั้นอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ใช้กล่องโหลดอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ย่อเนี่ยนะครับ ได้เปรียบกว่า ทรงสูงบรรทุกได้เยอะ ยืดหยุ่นได้เยอะ ขับเบานิ่ม ขับหนักก็ บรรทุกได้ไม่ยาก ไม่ต้องกลัวเรื่องล้อติดซุ้ม ไม่ต้องกลัวเรื่องนั่งเพลาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะ ไม่เจอปัญหาสักเท่าไหร่ แต่พอย่อปุ๊บนะฮะ อาจจะต้องเจอปัญหากันบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ต้องปรับแต่งกันเข้าไปครับนะฮะ ถ้าเราไม่ย่อก็ดีครับ ถ้าย่อมาก็ อาจจะต้องมีปรับแต่งเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมาย รวมทั้งค่าใช้จ่ายอีกต่างหากที่จะเยอะขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวฝากติดตามชมด้วยนะฮะ คันนี้มาจากนครสวรรค์ครับ โอ้โห เป็น เอฟ ซี มาจากนครสวรรค์เลย ขอบคุณมากๆครับ เพิ่งออกใหม่ป้ายแดงนะฮะ แข็งแรงแน่นอน เพลาลอยพงทองครับ ตอนนี้เราก็ลองเอากระทะ สิบ เซนใส่นะครับ กับ All New เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับ เพลาแขน สามสิบสอง มาดูกันว่าใส่กระทะที่หุบนิดนึงแล้วเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ล้อหายไปเลย ก็โอเคนะ ถ้าใส่ล้อนี้นะครับนะฮะ ก็จะมุดได้เลยนะฮะ ถือว่ามุดได้กำลังสวย แต่ปัญหาที่เราเจอคือ ใกล้แป้นแหนบนะครับ เราต้องตัดนะฮะ ตัดชิ้นแป้นแหนบออกไปอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งชิ้นแป้นแหนบจะเยอะไปหน่อยนึงนะครับ เราก็ตัดชิ้นแป้นแหนบออกไป ก็น่าจะพอได้นะ ถ้าจะให้ดีก็ประมาณเก้าเซนก็ได้ นะฮะ แต่ตอนนี้ตัวนี้กระทะเนี่ยสิบเซนนะครับ อ่าไม่เป็นไร <laughs> ลองลองลองให้ดูว่าเอ่อถ้าเป็นสิบเซนเนี่ยนะครับ มันใกล้แป้นแหนบ เราต้องตัดแป้นแหนบออกนะครับ ให้เหลือบางที่สุดนะฮะ เพราะว่าเวลาที่ยางเขาเป่งออกมาเนี่ยเขาก็จะมาใกล้กับตัวแป้นเต้าแหนบเรา เราสามารถเฉือนได้นะครับ เพราะว่าแป้นแหนบเนี่ยมันหนา เราเฉือนได้ให้เหลือเนื้อที่น้อยหน่อยนะครับ เอ่อลำนี้ก็เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ วางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะใส่ล้อแล้วนะครับนี่ประมาณนี้เลย ช่วงล่างสวยๆครับ ช่วงล่างสี่ตันครึ่งครับ โอ้โห เพิ่มแหนบสองงอเข้าไปหนึ่งนะครับ ยี่สิบมิลห้าแผ่นนะฮะ แล้วก็กระทะล้อเนี่ยเราลองเอามาใส่แล้วนะครับ ปรากฏว่าล้อหุบใช้ได้ครับนะฮะ ล้อไม่ออกนะ แต่ว่า ล้อเนี้ยใส่กับคันนี้ไม่ได้ เราจะใส่ล้อเป็นล้อเจ็ดเซนนะครับ วัดจากด้านในก็คือเจ็ดเซน ก็คือจะให้ออกมาอีกประมาณสามเซน ก็คือพอดีปิ่มปิ่มแก้มล้อ ไอ้แก้มยางพอดี แก้มยางปิ่มปิ่ม ก็คือล้อจะไม่ทางนะครับ โอเค เราก็จะได้รู้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ผมว่าสิบเซนนี่อาจจะมากไปนิดนึง แต่ถ้ามันเป็นเพลาลอยที่เป็นเขามีรอง spacer มาก็กำลังดีนะครับ ใส่ spacer รองมาก็น่าจะพอได้ โอเคนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับวันนี้เรามาอัปเดตกันหน่อยนะครับวันนี้เราวางเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ให้กับรถ Isuzu All New เครื่อง สามพัน ครับลำนี้ใช้เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ ใส่ขอบ สิบห้า นะครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะฮะโอ้โห สุดยอดกระทะของบอยครับเป็นกระทะขอบ สิบห้า นะครับ กระทะประมาณ เจ็ด เซนครับ ดูครับ ไม่ออกนะจ๊ะ สมัยนี้นะครับไม่ชอบล้อล้นๆกันแล้วครับนะฮะ ชอบกระทะแบบไม่ล้นกันครับไม่ออกนะฮะลำนี้ช่วงล่างนะครับเราปรับแต่ง เปลี่ยนตรงเตงเป็นบูทเหล็กอาจจะระบีได้เปลี่ยนโช้คใหม่หนึ่งคู่นะครับแล้วก็ใส่แหนบยี่สิบมิลข้างละห้าแผ่นนะครับ ช่วงล่างประมาณนี้ครับเป็นรองแหนบแบบมีสกีแบบมีโช้คไขว้นะครับเดี๋ยวเราใส่โช้คไขว้ทีหลังนะฮะ ให้ดูครับ นี่ สี่ตันครึ่งรับได้สบายใส่ได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราทำรถเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทดสอบน้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูด้วยนะครับคือการใส่น้ำหนักแบกกันเลยครับลองเอาไปวิ่งเอาลองเอาไปขับกันเลยครับนะฮะ โอเค ล้อไม่ถ่างทั้งสองล้อนะครับนี่ฮะสมัยนี้เขาไม่ชอบล้อถ่างกันแล้วครับ นี่ให้ดู แถมแถมแถมล้อไม่ถ่าง นี่เราก็ปรับแต่งรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ ล้อไม่ถ่างนะครับ วางเพลาลอยเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปนั่งรถเล่นกับลูกค้ากันหน่อยนะฮะดูว่ารถเวลาวิ่งแล้วไฟจะโชว์ไหมนะครับลำนี้เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับแล้วก็ใช้เพลาลอยที่มี เอ บี เอส สำเร็จเลยนะฮะไม่ได้ดัดแปลงอะไรเราออกไปวิ่งกันดูหน่อยนะครับ เราก็ออกมาทดสอบวิ่งกันหน่อยครับนะฮะให้ลูกค้าออกมาลองขับกันนิดนึงนะครับตามสไตล์ของอู่ปริชาติเพลาลอยทำรถแล้วก็อยากจะทดสอบนะอยากจะทดลองอยากจะให้ลูกค้าลองทดสอบในการขับกันนิดนึงต้องบอกก่อนว่าตอนนี้อาจจะไม่นิ่มสักเท่าไหร่เพราะว่าลมยางร้อยยี่ครับเราทำการทดสอบนะฮะเพื่อจะดูว่าไฟโชว์ไหมนะครับ แล้วก็จะดูว่าเกี่ยวกับเรื่องระบบเบรกนั้นเป็นอย่างไรเบรกเท้าเบรกมืออะไรอย่างเงี้ยคือทำรถแล้วอยากให้ลูกค้าได้ทดสอบลองขับที่นี่ก่อนนะครับ ดีไม่ดีถูกใจไม่ถูกใจติชมกันได้ครับพร้อมที่จะแก้ไขให้นะครับ อ่าเดี๋ยวลูกค้าลองเหยียบดูสักร้อยหนึ่งได้ไหมครับอยากให้ลองวิ่งดูสักนิดนึงอยากให้เข็มไมล์มันขึ้นสักร้อยหนึ่งนะฮะ <laughs> เราจะดูเรื่องไฟโชว์กันนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับเราก็ ลองมาเลาะกันนิดนึงนะครับ ทดสอบทดลองกันนิดนึงนะฮะเรื่องบ่งเรื่องเบรกเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเหยียบประมาณเจ็ดสิบครับให้ดูครับไฟไม่โชว์นะครับ อ่าลำนี้ระวางเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับที่มีระบบ เอ บี เอส แบบสำเร็จเลยนะฮะ ใช้จานเบรกของ All New ผ้าเบรกก็คือใช้ผ้าเบรกตรงรุ่นรถของเขาเลยครับนะฮะเป็นผ้าเบรกเดิม All New นะครับนี่ฮะ ก็พอได้อยู่นะครับ วิ่งระดับนี้ไฟไม่โชว์ก็น่าจะโอเคแล้วแหละเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบเกี่ยวกับเรื่องรถหนักกันอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าเอ้ยรถหนักขับได้นะเบรกอยู่นะอันนี้เราตั้งเบรกมาทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปขึ้นฮอยแล้วก็ตั้งเบรกกันอีกรอบหนึ่งด้วยนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยก็คืออยากจะเอามาทดสอบลองขับลองวิ่งกันสักนิดนึง รถที่ออกไปจากอู่ปาริชาตเพลาลอยที่เราวางเพลาลอยแล้วนั้นอยากให้ลูกค้ากลับไปก็คือให้แบกงานได้เลยครับนะฮะให้มั่นใจว่าแบกได้เลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นนู่นเป็นนี่อะไรนะครับ อ่าเดี๋ยวเราหาที่กลับรถข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราทดสอบกันนิดนึง ฮะไฟไม่โชว์นะครับใช้ได้ครับ นี่ครับให้ลูกค้าลองเหยียบดูครับ ประมาณเก้าสิบนะครับ ก็วิ่งได้ครับนะฮะไฟไม่โชว์นะครับ เรามาทดลองขับรถเบากันก่อนนะครับนี่ฮะรถเบานะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทดสอบขับรถหนักกันอีกรอบหนึ่งนะครับมา แล้วเราก็จะยกขึ้นห้อยเพื่อตรวจสอบตั้งเบรกกันอีกรอบหนึ่งเช็ครอยรั่วนะครับมีรอยรั่วไหมเกี่ยวกับเรื่องแป๊บบ่งแป๊บเบรกนะครับอันนี้สำคัญ แล้วก็จะใส่โช้คไขว้เข้าไปด้วยนะฮะ แล้วก็พร้อมที่จะต้องเอาไปใช้งานแล้วนะฮะลูกค้าเอาไปใส่คอกก็ใช้งานได้เลยนะครับปรับแต่งเสริมแหนบวางเพลาลอยที่อู่ปาริชาตเพลาลอยแล้วอยากให้กลับไปเอาใช้งานได้เลย ปัญหาอยากให้เกิดน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้หรือไม่ให้เกิดปัญหาเลยยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับนะฮะเราก็ออกมาวิ่งประมาณเป็นสิบกิโลนะครับ ไฟไม่โชว์นะครับ ให้ดู ระบบเบรกลูกค้าก็แจ้งว่าปกติเนาะระบบเบรกใช้ได้เนาะ
ใช้ได้ปกติ
อ่าระบบเบรกเท้าก็โอเคนะครับ ระบบเบรกมือก็โอเค ไปวิ่งมาประมาณสิบห้ากิโลนะครับนะฮะใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณเก้าสิบถัวเฉลี่ยนะครับแล้วก็รถเบานะครับตอนนี้เป็นรถเบา เดี๋ยวเราจะใส่น้ำหนักเดี๋ยวลูกค้าถอยหลังเข้าไปในอู่นะครับตอนนี้สิบห้ากิโลนี่ฮะให้ดูครับไฟไม่โชว์นะครับวิ่งด้วยความเร็วเก้าสิบ นะฮะก็ไฟไม่โชว์เดี๋ยวเราจะถอยหลังเข้าไปเพื่อจะยกน้ำหนักขึ้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองขับรถหนักกันอีกรอบหนึ่งอันนี้ให้ลูกค้ายืนยันนะว่าเราไปวิ่งมาแล้วสิบห้ากิโล
ครับ
รถเบาไฟไม่โชว์เนาะ
ครับ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวผมขอลงนิดนึง อ้าวถอยเลยครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับโอ้โห หล่อเลยครับรถยังเป็นทรงสูงอยู่นะครับนะฮะเพราะว่าลูกค้าจะไปเปลี่ยนเป็นกระบะเลดและใส่คอกด้วยเดี๋ยวรถก็จะเตี้ยลงมานิดนึงตอนนี้ยังเป็นรถใหม่ป้ายแดงอยู่มาติดตั้งวางเพลาลอยที่นี่ฮะได้ลองขับรถเบาและรถหนักกันเลยครับต้องแบกกันครับนะฮะแบกกันไปเลยห้าตันครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราไม่รู้ครับนะฮะว่าแบกน้ำหนักได้จริงไหมล้อติดซุ้มไหมนั่งเพลาไหมเราไม่รู้นะครับโอเคจัดไปครับ ตามนี้ครับตอนนี้แบกน้ำหนักที่ สี่ตันครึ่งครับให้ดูทรงรถครับ แบกกันเลยครับทำรถเสร็จแล้วก็แบกกันเลยครับสี่ตันครึ่งครับโอ้โห สุดยอด นะ นะฮะ มาดูกันครับช่วงล่างเป็นอย่างไร สี่ตันครึ่งนะครับไม่นั่งเพลาหรอกครับ เหลือๆครับนะฮะ ห้าตันก็แบกได้ครับพี่น้องเอ้ยนะฮะลำนี้ใช้แหนบยี่สิบมิลข้างละห้าแผ่นนะครับแหนบสองงอข้างละหนึ่งเปลี่ยนตรงเตงเป็นบูทเหล็กอัจจารบีได้ช่วงเด้งช่วงห่างเหลือประมาณนิ้วกว่าๆนะครับนิ้วครึ่งได้นะครับคันนี้เขาทำเป็นทรง standard ก่อนนะครับเพราะว่าเขาจะต้องไปเปลี่ยนกระบะใหม่แล้วก็ใส่คอกด้วยนะครับตัวรถก็จะยุบลงมาอีกด้วยน้ำหนักของตัวคอกนะครับนี่ฮะแหนบอยู่ทรงนี้ครับ จัดไปเดี๋ยวเราลองไปขับรถหนักกันดูนะครับรถเบาเนี่ยเราให้ลูกค้าออกไปลองวิ่งลองขับแล้วนะครับก็โอเคนะครับเบรกไม่ติดเบรกไม่ร้อนไฟไม่โชว์นะครับ ลองขับกันดูแล้วในขณะที่วิ่งรถเบานะครับแบกกันที่สี่ตันครึ่งในตอนนี้นะครับ นี่ฮะ แบกกันไปเลยสี่ตันครึ่งเดี๋ยวไปลองขับกับลูกค้ากันดูนิดนึงนะครับลองไปวิ่งกันดูนิดนึง อ่าเช็ครอยรั่วของแป๊บบงแป๊บเบรกเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าจัดไปครับนี่ฮะประมาณนี้ ไปครับลูกค้า ขออีกรอบหนึ่ง <laughs> เราก็จะไปลองวิ่งรถหนักกันนิดนึงนะครับนะฮะลองไปขับกันนิดนึง เราให้ดูล้อนะครับนะล้อจะอยู่ประมาณทรงนี้นะครับล้อไม่ออกนะครับนะลำนี้เขาไม่เอาล้อออกครับเขาอยากให้ล้อมันเสมอเสมอซุ้มนะครับนี่ฮะประมาณนี้สวยงามครับเป็นขอบสิบห้านะครับ นะฮะระยะ ยางอยู่ห่างจากแป้นแหนบก็พอสมควรครับนะเป็นระยะที่ปลอดภัยนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็โอเค ใช้ได้ครับ ทั้งสองด้านให้ดู ล้อไม่ออกนะฮะ ระยะ แก้มยางก็เป็นระยะที่ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ก็จะเนิบๆหน่อยนะครับ เราใส่ของมาสี่ตันครึ่งครับ ลองดูอรรถรสกันหน่อยนะครับลูกค้าเป็นคนขับรถนิ่มนะเนี่ย <laughs> เป็นคนขับรถนิ่มนะฮะปกติแล้วเคยเป็นคนขับรถหนักมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ก็คือครั้งแรกเลย
ใช่
อ๋อ นี่ฮะแล้วก็ไปของเราเรื่อยๆนะครับนะฮะการขับรถหนักนะครับหนึ่งคืออย่าประมาทนะครับสองต้องดูแลรถเป็นด้วยนะครับ สามในการขับรถหนักเนี่ยนะครับเราต้องเรียนรู้สมรรถนะของรถนะฮะว่ารถมันเหยียบได้พุ่งประมาณไหนเวลาจะแซงเวลาจะโยกนะฮะเวลาจะเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้ดั่งใจเหมือนรถเบานะอ่าเราต้องเรียนรู้ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่จะขับรถหนักเนี่ยนะฮะต้องมีพื้นฐานกันนิดนึงนะครับ อ่าถ้าไม่มีพื้นฐานเราก็ช้าไว้ก่อนปลอดภัยที่สุดครับนี่ตอนนี้เราก็ใส่น้ำหนักกันที่ สี่ตันครึ่งครับนี่ฮะจะให้ดูโอ้โหแบกกันจริงๆครับนะฮะแบกน้ำหนักกันสี่ตันครึ่งครับทำรถเสร็จแล้วก็แบกน้ำหนักกันเลยนะครับนี่ฮะเอามาวิ่งกันหน่อยเมื่อกี้รถเบาเราลองวิ่งกันแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาวิ่งรถหนักกันบ้างนะครับนะฮะแบกน้ำหนักกันที่สี่ตันครึ่งครับให้ลูกค้าลองวิ่งดูลูกค้าลองใช้เบรกนิดนึงครับ ลองดูว่าเรื่องเบรกเป็นยังไง นะครับลองเบรกนิดนึง อยู่ไหม
อยู่ครับ
อยู่เนาะ <laughs> โอเคนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปตามถนนกันนะฮะไปเรื่อยๆช่วงนี้จะโค้งเยอะนิดนึงคือเราอยากให้ลูกค้าลองขับดู เราอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องไฟโชว์เบรกติดไหมนะครับสมรรถนะของรถเป็นยังไงเวลาแบกของหนักๆแล้วเนี่ยนั่งหน้ารถเนี่ยเฮ้ยข้างหลังมันดังก๊อกแก๊กกุ๊กกักอะไรไหมอะไรเงี้ยมันติดตรงนั้นติดตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนั่งเพลาหรือเปล่าล้อติดซุ้มไหมคุณรู้กันที่นี่ครับวางเพลาลอยที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับนะคุณจะรู้คำตอบที่นี่เลยว่าไฟจะโชว์หรือเปล่าเราลองวิ่งกันที่นี่นะครับ แล้วก็ลองเบรกกันที่นี่ลองบรรทุกกันที่นี่ล้อติดซุ้มไหมนั่งเพลาไหมเราจะได้เห็นกันครับนะฮะ พร้อมกับอรรถรสในการขับด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่าเออขับเป็นยังไงเวลาแบกสี่ตันแล้วเป็นยังไง เบรกอยู่ไหมจัดไปครับนี่ฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าก็จะนิ่มนวลขึ้นกว่ารถเบานิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้รถเบาเราค่อนข้างแข็งหน่อยเพราะว่าเราใช้ลมร้อยยี่เอาไปวิ่งแล้วก็โช้คแกนยี่สิบมิลด้วยครับนะฮะ ก็รถก็จะแข็งกระด้างนิดนึง ถ้าเป็น feel นี้นะครับ feel เนี้ยต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เราใช้โช้คแกนยี่สิบมิลแค่คู่เดียวนะครับเดี๋ยวเรากลับไปเนี่ยเราจะปรับแต่งใส่โช้คไขว้เข้าไปอีกเพื่อให้รถหนึบขึ้นนะครับลูกค้าจะใส่โช้คไขว้ด้วยเดี๋ยวเราใส่ให้ครับตอนนี้เราวิ่งโช้คแค่คู่เดียวนะครับ อืมเดี๋ยวใส่โช้คไขว้ก็จะหนึบกว่านี้อีกนะครับ ระดับสี่ตันครึ่งครับก็โอเคก็ใช้ได้นะครับไม่แข็งกระด้างจนเกินไปใช้แหนบยี่สิบมิลข้างละห้าแผ่นแหนบสองงอข้างละหนึ่งใช้โช้คแกนยี่สิบมิลนะครับ วิ่งได้ครับไฟไม่โชว์ให้ดูครับ ไม่มีไฟชงไฟโชว์นะครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ ทำรถที่อู่ปาริชาตเพลาลอยแล้วลองแบกกันเลยครับ อ้าวติดนิดนึงนะครับหัวแหนบติดนะฮะตรงนี้เป็นสันเนินนะครับ โอเค ทำรถที่อู่ปาริชาตเพลาลอยแล้วก็ลองแบกกันนิดนึงลองขับกันนิดนึงนะครับดูว่าไฟโชว์ไหมช่วงล่างนั่งเพลาหรือเปล่าล้อติดซุ้มหรือเปล่านะครับลองดูกันได้ครับไม่ยากครับ สำหรับอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ทำรถแล้วก็อยากเทสน้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูกันนิดนึงนะครับ อยากลองสมรรถนะรถก็ลองกันได้ครับ ลอง ลองบรรทุกแล้วลองขับดูนะฮะอ่ะเรามาดูช่วงล่างกันนิดนึงนะครับ สวยงามครับโอ้โห สี่ตันครึ่งครับลูกค้าบอกขอลอง test แค่สี่ตันครึ่งพอนะครับอ่ะมาจะให้เพื่อนๆได้ดูกันนิดนึงนะครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่เป็นเพลาลอยของพงทองใช้กระทะขอบสิบห้าเป็นกระทะของบอยนะครับใช้ยาง เอ็กซ์ ซี ดี สองสองห้าเจ็ดห้าขอบสิบห้านะครับแหนบนะครับเป็นแหนบยี่สิบมิลนะครับแหนบเป็นแหนบของสามมิตรตากระทิงนะครับเป็นแหนบยี่สิบมิลใช้ห้าแผ่นครับนี่ฮะ แหนบชุดบนนะครับเป็นแหนบสองงอหนึ่งแผ่นนะครับ นี่สวยๆ อ่าด้านหลังนะครับจะให้ดูนิดนึงทรงแหนบจะอยู่ประมาณนี้นะครับ สวยงามไม่นั่งเพลานะครับเห็นไหมครับไม่นั่งเพลาแบกกันได้ครับ แบกกันได้จุใจล้อใช้ล้อไม่ถ่างเพราะลูกค้าเลือกล้อที่ไม่ถ่างนะครับเราก็ใส่ล้อที่ไม่ถ่างให้นะครับ แบกน้ำหนักได้ครับ สี่ตันกว่าๆสบายๆครับ โช้คหนึ่งคู่เป็นแกนยี่สิบมิลใส่แป้นรองแหนบแบบมีสกีนะครับ เหลือๆครับเหลือๆแบกได้สบายๆทำรถเสร็จแล้วนะครับเราอยากให้ลูกค้าลองได้ขับดูนะลองได้ขับดูสักนิดหนึ่งว่าเวลาขับแล้วเนี่ยรถหนักเนี่ย feel เป็นอย่างไรรถเบา feel เป็นอย่างไรแล้วเราจะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องไฟชงไฟโชว์ด้วยนะครับประมาณนี้นะ ให้ดูครับ สวยงามครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับ ตอนนี้เราก็ไปลองวิ่งรถหนักมาแล้วนะครับนะฮะให้ลูกค้าได้ลองสมรรถนะเกี่ยวกับรถหนักกันนิดนึงนะครับนี่ฮะ ใส่กระสอบทรายอยู่นะครับนะฮะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสี่ตันครึ่งครับ พอสี่ตันครึ่งปุ๊บก็รู้สึกว่ารถจะนุ่มนุ่มขึ้นครับนะนุ่มขึ้น ดีกว่าตอนขับรถเบานิดนึงรถเบาก็อาจจะมีความแข็งกระด้างนิดนึงนะครับ ให้ดูครับ เราไปทดสอบวิ่งมารถหนักนะครับและทั้งรถเบานะครับ ไฟไม่โชว์นะครับ ลูกค้าการันตีให้เนาะไฟไม่โชว์เนาะ
ครับผม
เบรกก็ใช้ได้ตามปกตินะฮะลองเบรกเท้าดูก็ขับเหมือน standard เหมือนรถตอนมาเลยใช่ไหมฮะ ถือว่าเบรกก็เบรกอยู่ตามปกติเนาะ โอเคนะครับ ลำนี้เบรกมือก็ใช้ได้นะครับนะสำหรับเรื่องเบรกเท้าเบรกมือใช้ได้ตามปกตินะครับ สำหรับอู่ปาริชาตเพลาลอยของเรานะครับนะฮะพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับเดี๋ยวลูกค้าเดินหน้าไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวถอยหลังเข้าครับ อ่าลำนี้ก็น่าจะเคยทำกับอู่ปาริชาตเพลาลอยไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เห็นทรงแหนบคุ้นๆนะครับ โอเคเดี๋ยวลูกค้าถอยหลังเข้า ทำรถแล้วก็ลอง test น้ำหนักกันนิดนึงครับ จะลองขับรถหนักรถเบาได้หมดครับสำหรับอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับอยากทำให้ตอบโจทย์กับลูกค้านะครับลูกค้าต้องการแบบไหนว่ามาเลยครับนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถหนักไม่ว่าจะเป็นรถเบาได้ขับที่นี่ครับรู้กันที่นี่เลยล้อติดซุ้มไม่นั่งเพลาไหมรู้กันที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับ เรียบร้อยแล้วครับ ลูกค้าจะเดินทางแล้วนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับลำนี้จะสูงๆหน่อยนะครับนะฮะช่วงเด้งช่วงห่างยังมีอยู่นะครับ เพราะว่าเราเซตไว้เผื่อนะครับคันนี้รถลูกค้านะครับเขาจะไปใส่คอกแล้วก็ใส่กระบะเลดด้วยนะครับอ่าเราก็เซตไว้เผื่อนิดนึงนะครับ เป็นทรงที่ไม่ได้ย่อนะครับ เป็นแบบ standard กันไปเลยนะฮะเอาเป็นทรงเดิมกันไปเลยนะครับ ขับได้แบบทนๆเหนียวๆกันไปเลยนะฮะ ช่วงล่างสวยๆครับ ยังเหลือช่วงเด้งอยู่นะครับนะฮะเหลือช่วงเด้งอยู่เพราะว่าลูกค้าจะไปใส่คอกอีกนะครับ เดี๋ยวไปใส่คอกนะฮะแหนบชุดบนก็จะย่อลงมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ลูกค้าจะไปใส่กระบะเลดด้วยนะครับคันนี้ใส่เต็มสูบกันไปเลยครับนะฮะมีเหล็กรัดหนงรัดแหนบ ใส่โช้คไขว้คานโช้คไขว้กัน เอากันเต็มที่ไปเลยครับ อืมประมาณนี้ครับ โอ้โห สุดยอด นี่จัดกันแบบเต็มๆกันไปเลย ใส่คานโช้คไฟเข้าไปด้วยนะครับ เอาละครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ